อยากไปเที่ยวจังเลยอ่ะ
อยากไปเที่ยวไหม
อยาก
อยากไปเที่ยว
แต่รู้สึกไหมว่าเวลาไปเที่ยวเนี่ยเราก็อยากจะไปเสาร์อาทิตย์แต่ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากเลย
ใช่ค่ะห้องก็เต็ม
ซึ่งก็จะมีปัญหาแพงด้วย
ใช่ค่ะ
ห้องเต็มด้วยใช่ไหมฮะ วันนี้เราเลยมีเรื่องน่าสนใจที่จะมาให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวกันสำหรับวันธรรมดานี
จริงๆแล้ววันธรรมดานี้มันก็น่าเที่ยวมากนะครับเพี
่ น่าเที่ยวพี่
ยงแต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาอาจจะต้องมีติดเรื่องของการทำงานแต่ถ้าเกิดหาเวลาวันหยุดได้แล้วก็วันธรรมดาต้องบอกเลยว่ามันน่าเที่ยวจริงๆนะครับมันเป็นโครงการใหม่จากททท.ด้วยผมชัก
ค่ะ
ครับ
อยากรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญคุณกฤษดารัตนพฤกษ์นะครับผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีฮะ
ส
ะ
เชิญเลยครับผม
วัสดีครับ
เชิญท่านอยู่กับน้องๆเลยนะฮะ
ขอบคุณครับโอ้โห
งานวันธรรมดาน่าเที่ยวแล้วก็ Outdoor Fest นะครับที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับผมว่าเป็นงานที่น่าสนใจเพราะหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆวันธรรมดาเนี่ยเที่ยวแล้วอาจจะมีความสุขกว่าเที่ยววันเสาร์อาทิตย์ด้วยซ้ำ
สวัสดี ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงครับกับโครงการนี้ครับ
คือหลายท่านอาจจะมองเห็นนะครับว่าในปีหนึ่งเนี่ยเรามี วันธรรมดาอยู่ 200 วันประมาณนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเองก็มองว่าถ้าคนไทยหันมาเที่ยววันธรรมดาบ้าง นะครับ ซึ่งจะทำให้การแออัดของการเดินทางท่องเที่ยว ความวุ่นวายความยุ่งยาก
อืม
นะครับลดลงไปเยอะ แล้วก็ได้รับความพิเศษ เพราะซึ่งในวันธรรมดาเนี่ยโดยปกติแล้วโรงแรมที่พักร้านอาหาร หรือว่าสถานบริการทางการท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยจะ มีราคาพิเศษ
ครับ
อืม
นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้รับการบริการที่พิเศษ ราคาที่พิเศษ แล้วก็ความสะดวกสบายที่พิเศษเพิ่มมากขึ้น นั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยมองเห็นว่า นอกจาก วันพิเศษเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะเสริมสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
นะครับ ถ้าหากคนไทย ลองเปลี่ยน แนวคิดไปเที่ยววันธรรมดาเพิ่มมากขึ้นครับ
แล้วใน
ที่สะดวกนะฮะ
แล้วคือถ้าอยากไปเที่ยววันธรรมดาคือมีที่ไหนที่ททท.จัดไหมครับคือแบบมีเป็นเรทพิเศษมีไฮไลท์ยังไงบ้างครับ
ในระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคมนี้นะครับ ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเองก็จัดงาน ส่งเสริมการขายนะครับ ที่เราเรียกกันว่างานแฟร์
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็จะมีบูธต่างๆนะครับ เกี่ยวกับโรงแรมที่พักร้านอาหารนะครับสิ่งบริการทางการท่องเที่ยวเข้ามาประมาณ 500 บูธ
ครับ
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ
นะครับ งานนี้ต้องบอกเลยว่า พิเศษจริงๆ เพราะว่า 50% นะครับ อย่างต่ำที่จะต้องลดราคา
โอ้ลด 50% เลยเหรอคะ
นะครับ นะฮะแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของ การรับ โปรโมชั่นอื่นๆนะครับจาก partner ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ร่วมในงานนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสายการบินนะครับรถทัวร์โรงแรม นะครับแล้วก็พวกสนามกอล์ฟและกิจกรรมทางการท่องเที่ยวอื่นๆมากมายทีเดียว
โอ้โหครับผม
นะครับ แล้วก็การเดินทางที่จะไปที่ศูนย์ประชุมในช่วงเวลานั้นผมว่าสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินที่เดินทางไปถึงนะครับแล้วก็รถทำให้เราสะดวกสบายนะครับรถไม่ติดก็คิดว่า คนไทยนะครับหรือว่าพวกเราๆนะครับน่าจะลองไปดูว่าวันธรรมดามันน่าเที่ยวยังไงครับ
ครับ เพราะว่าครบหมดทุกอย่างนะฮะตั้งแต่เรื่องของการเดินทางอาหารการกินที่พักรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆที่จะทำได้เวลาที่เราอยากจะไปเที่ยวเนี่ยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่
แต่เห็นนอกเหนือจากเรื่องของงานเที่ยววันธรรมดาแล้วยังมี Outdoor Fest ด้วยมันคืออะไรครับ
ใช่
Outdoor Fest เป็นกิจกรรมอันหนึ่งครับที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญว่า คนรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวกันเนี่ยต้องมีกิจกรรมบางคนชอบในเรื่องของกอล์ฟนะครับบางคนชอบในเรื่องของดำน้ำใช่ไหมครับบางคนชอบในเรื่องของกีฬายิงธนูปีนผานะครับหรือว่าเดินป่าต่างๆเหล่านี้เราก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้นะครับนำเสนอ
ครับ
ในงานนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คิดว่าคนที่ชื่นชอบตามเทรนด์ต่างๆไลฟ์สไตล์ต่างๆเหล่านี้เนี่ย น่าจะไป งานนี้นะครับเพราะทุกงานนี้จะรวบรวมสิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ด้วยกัน
อืม
นะครับ เรียกว่าไปงานเดียวเนี่ยได้ทั้งวันธรรมดาได้ทั้งเรื่องของกิจกรรม outdoor นะครับที่จะตอบสนองผู้เดินทางท่องเที่ยว
อ๋อ
ครับ
ในแต่ละไลฟ์สไตล์ครับ
ครับ ครับอ่ะย้ำอีกทีแล้วกันนะครับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคมนี้
ถึง 14 ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะอยากไปเที่ยวไหนก็ตามในประเทศไทยหรืออยากจะไปใช้ชีวิตสนุกๆ
ครับ
outdoor
อืม
ก็สามารถพบกับโปรโมชั่นที่พิเศษที่สุดสำหรับคนไทยที่นี่
ใช่ ครับ
คุณกฤษณาครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับที่เตรียมตัวจะพาครอบครัวไปเที่ยวครับ
ครับในช่วงเวลานี้นะครับ วันธรรมดาเนี่ยนะครับยังคอยท่านอยู่ ในการเดินทางในวันธรรมดานั้นอย่างที่ทราบกันนะครับมันจะลดความแออัดนะครับสะดวกสบายได้ราคาพิเศษ ก็คิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับน่าจะพร้อมสำหรับหลายๆท่านนะครับที่มีเวลาในวันธรรมดา เราไม่จำเป็นครับที่จะต้องไปวันธรรมดาเนี่ยตลอด จันทร์ถึงวันศุกร์อะไรทำนองนั้นนะครับลองคาบเกี่ยวเปลี่ยนความรู้สึกสักนิดนึงนะครับเคยลาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับลองมาเสาร์อาทิตย์จันทร์ดูบ้างเป็นอะไรนะครับลองเปลี่ยนสักนิดหนึ่งนะครับก็จะ
อืม
ค่ะ
ทำให้ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ในเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นเปลี่ยนแปลงไป นะครับ แล้วก็การไปงาน แฟร์นะครับงานวันธรรมดาหน้าเที่ยวที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์คราวนี้เนี่ย ท่านที่ไปก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับชิงโชคได้เหมือนกันนะครับไปงานนี้แล้วซื้อครบ 2,000 บาท
ครับ
ครับ
ค่ะ
นะครับก็สามารถไปแลกคูปองแล้วก็เอาคูปองนั้นเนี่ยนะครับ ไปร่วมสนุกนะครับเพื่อที่จะรับรถนะครับโตโยต้ายาริสนะครับที่
ครับ
อืม
ทางการ
อ๋อ
มีลุ้น
ท่องเที่ยวแห่ง
ของรางวัล
ด้วย
ประเทศไทยเตรียมไว้1คันนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีนะครับ
ด้วยครับ
รางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจทัวร์
ครับ
นะครับโรงแรมที่พักดีๆ
ครับ
ค่ะ
นะครับหรือว่าจะเป็นบัตรเติมน้ำมันจากบางจาก
ครับ
อืม
นะครับหรือว่าตั๋วเครื่องบินนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นมูลค่ารวม1 ล้านบาทที่ทางททท.เตรียม
ครับ
ครับ
เอาไว้
โอ้จริงๆมีของรางวัลรออยู่เยอะแยะมากมายไปแล้ว
นะครับ ผมว่าเป็นสิ่งอะไรที่
ใช่ค่ะ
กันนะครับ
น่าสนุกมากทีเดียวครับ
ครับผม
11ถึง14 พฤษภาคมนี้ฮะ
ครับ
ค่ะ
จะบอกว่าน้องๆเมกะไดนี่เวลายืนเหมือนกับยืนโดนอาจารย์ผู้ปกครองกำลังซิลอยู่เลยนะฮะ ตรงมากเลยนะครับ
เหมือนมาสาย
ขอบคุณกฤษดามากเลยนะครับจากททท
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณกลุ่ม Make It Right
ขอบ
ขอบคุณน้องๆไม่ไว้
ด้วยนะครับขอบคุณครับไป
เดี๋ยวอยู่คุยกับเราต่อในไลฟ์นะฮะ
ขอบคุณ
ดูเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ ร่วมกันกด subscribe ก่อนครับ กดเพื่ออะไร เพื่อที่ว่าต่อจากนี้ไปคุณจะได้รับการแจ้งเตือนตลอด ไม่ว่าจะเป็นคลิปไลฟ์คลิปพิเศษ หรือคลิปที่หาดูที่ไหนไม่ได้ แต่แค่หน้า Woody Talk เท่านั้นกดเลยครับ กดสิครับ เอ้า กดสิ เนี่ยยังไม่กดอีก กด